ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่บ้านที่สุรินทร์นะคะ ตั้งแต่พินกับปู้ลง Socialcam เนาะเกี่ยวกับ WPS Max Gluta นะคะ ก็มีน้องๆถามมาเยอะมากเลยว่ากินแล้วปลอดภัยไหมอะไรยังไงนะคะ WPS Max Gluta ของเรานะคะ กินแล้วปลอดภัย เดี๋ยวจะมาอธิบายเพราะว่าตอบใน Instagram แทบไม่ไหวแล้ว อ่า เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่นะคะคือ WPS Max Gluta ของเรานะคะ รูปร่างลักษณะของแท้กล่องเป็นแบบนี้เนาะนี่ แล้วก็มีเลขอย.ข้างหลังนะคะ เห็นไหมเอ่ย ซูมเลขอย.มีทุกอย่างเลย เลขอย.อยู่ข้างบนตรงนี้ มีเลขอย.มีอะไรทุกอย่าง แล้วก็หนึ่งแผงนะคะเนี่ยหนึ่งแผงเนี่ย บรรจุสามสิบเม็ด อ่า ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ของแท้นะคะ แกะกล่องออกมาเลย ข้างในนะคะจะเป็นนี่ ก็จะมีนี่ เขียนเลย WPS Max Gluta รูปร่างลักษณะอย่างนี้มีวันเดือนปีผลิตหมดอายุที่ชัดเจนแน่นอนนะคะ กินแล้วก็ผิวใสขึ้นนี้ กลับมาบ้านก็ผิวใสขึ้นมากๆเลย หลังจากกินไปประมาณเดือนหนึ่งจากที่เรารีวิวรอบแรกๆเนาะ ยังไงถ้าเกิดน้องๆคนไหนสนใจนะคะ ก็ติดต่อทางพี่ออยและพี่ปู้ได้เลย ขาวใสปลอดภัยแล้วก็มีการดีท็อกซ์ด้วย หนึ่งกล่องสามสิบเม็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ กินวันละเม็ดก่อนนอนแค่นั้นเองไม่ยุ่งยากอะไรเลย กินแล้วก็นอนไปเลย ตื่นเช้ามาก็ใส่วิ้ง สวยใสไม่ต้องกลัวค่ะ นี่แล้วก็หน้ากันก็จะมันๆ ใสๆ งั้นเดี๋ยวขอไปทานข้าวกับที่บ้านก่อนนะคะ ตอนนี้อยู่สุรินทร์เนาะ ใครสนใจนะคะ อยู่สุรินทร์ก็หรือว่าอยู่ที่อื่นนะคะ ก็โทรมาได้หรือว่าทักไลน์มาได้นะคะ อาจจะตอบช้าหน่อยแต่ว่าก็จะตอบ ทุกไลน์เลยสัญญาแบบไม่ต้องตกใจนะคะสำหรับน้องคนไหนที่โอนตังมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่อาจจะตอบช้าอาจจะทำแบบธุระหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็จะตอบพยายามตอบทุกทุก ไลน์แล้วก็ Facebook Instagram ก็ตอบเลยนะคะ ใครยังไม่ได้ของภายในสามวันสี่วันก็ติดต่อเข้ามาได้เลยเนาะไงไปก่อนนะ